สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia Vigilante นะครับซึ่งก็เป็นมังงะ spin-off ของ My Hero Academia ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถูกทำเป็นอนิเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับใน Netflix ก็มี ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงพระเอกของเรื่องนี้อย่างโคอิจิไฮมาวารินะครับผมซึ่งก็เป็นตัวละครที่ผมเนี่ยเอามาตั้งเป็นโปรไฟล์ช่องตั้งแต่เริ่มทำช่องแรกๆเลยนะครับผมแต่ว่าไม่เคยพูดถึงตัวละครตัวนี้สักครั้งในช่องเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เลยอยากมาทำคลิปพูดถึงตัวละครตัวนี้กันนะครับแล้วก็เตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้มีการสปอยโดยตัวละครโคอิจิเนี่ยคือหัวใจสำคัญของมังงะ My Hero Academia Vigilante นะครับซึ่งเป็นมังงะ spin-off ของ My Hero Academia ที่เรารู้จักกันนะครับโดยเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่เดกุจะได้เจอกับออไมแล้วก็เข้าโรงเรียน UA ประมาณ 5-6 ปีโคอิจิเป็นเด็กมหาลัยอายุ 19 ปี เขาอาศัยอยู่ในเมืองนารุฮาตะ ซึ่งเขาต้องเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย และยิ่งไปกว่านั้นเขาเนี่ยยังเป็นฮีโร่นอกกฎหมายหรือที่เรียกกันว่าวิจิแลนเต้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งภาพลักษณ์ของโคอิจิเนี่ยก็ดูเป็นตัวละครที่เป็นมิตรนะครับ มีผมสีน้ำตาลสั้นๆ ตากลมโตเข้าถึงง่ายทำให้หลายๆคนที่เจอเขาเนี่ยก็มักจะรู้สึกว่าเนี่ยคนเนี้ยเป็นมิตรนะครับ ซึ่งโคอิจิก็หลงไหลในออไมเหมือนกับเด็กคนอื่นๆ แม้เขาจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับออไมหรือว่ามีพลังหวือหวาเหมือนกับเอนเดเวอร์เนี่ย แต่ว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่มีความต้องการช่วยเหลือผู้คน แม้เขาจะมีความสงสัยในตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาอะจะเป็นฮีโร่ได้ไหมเพราะว่าอัตลักษณ์ของเขามันดูไม่เหมาะกับการเป็นฮีโร่เลยโคอิจิเริ่มต้นความฝันเหมือนกับเด็กคนอื่น ก็คืออยากเป็นฮีโร่มืออาชีพแบบออไมนะครับ ตอนเด็กๆก็มักจะเล่นเป็นฮีโร่อยู่เป็นประจำ แต่ด้วยความสามารถหรืออัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันดูไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ อัตลักษณ์ของโคอิจิคือ slide and glide นะครับ หรือก็คือลื่นไถลและเหินเวหา ซึ่งมันดูเป็นอัตลักษณ์ที่อ่อนแอมากๆ เขาก็คิดแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดไปต่อสู้ในศึกใหญ่ๆเนี่ยมันจะช่วยอะไรใครได้ แต่โคอิจิก็ไม่เคยจะล้มเลิกความฝันของตัวเองนะครับ เขาก็มุ่งมั่นตลอดในวันสอบเข้าโรงเรียนฮีโร่โคอิจิก็เดินทางไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาก็เจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจมน้ำโคอิจิก็เลยเข้าไปช่วยเด็กคนนั้นนะครับทำให้เขาไปสายสอบไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้เป็นฮีโร่เลย ความฝันเนี่ยดับไปตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่เขาก็ได้ช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นงานที่ฮีโร่เนี่ยควรทำนะครับ ซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นจุดประกายเล็กๆ ที่ทำให้โคอิจิมีจิตใจที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่น แม้เขาจะไม่ได้เป็นฮีโร่ตามกฎหมายก็ตาม ซึ่งในภายหลังเราก็ได้รู้นะครับว่าเด็กคนนั้นที่โคอิจิได้ช่วยเอาไว้เนี่ยก็คือป๊อปสเต็ปหรือว่าคู่หูของโคอิจิที่เราจะมารู้จักกันในภายหลัง ในระหว่างที่เรียนมหาลัยโคอิจิก็ทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็เป็นฮีโร่นอกกฎหมายไปด้วยนะครับ เขาเนี่ยมักจะเอา พลังพิเศษของเขาอัตลักษณ์ลื่นไถลของเขาเนี่ยมาช่วยเหลือผู้คนเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบช่วยคนเก็บขยะไปรับไปส่งคนจนผู้คนแถวนั้นเนี่ยก็จะเอ็นดูโคอิจินะครับโดยเรียกเขาว่า Nice Guy หรือแบบมีน้ำใจแมนซึ่งเวลาที่โคอิจิออกมาทำงานเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเขาเป็นฮีโร่คนหนึ่งแต่งตัวคล้ายๆกับออไมมี hood ปิดหน้าปิดตาทำความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนว่าคนเนี่ยจะรู้จักเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาอะไม่ได้สนชื่อเสียงอะไรแบบนั้นนะครับคนเรียกเขาว่า Nice Guy มีน้ำใจแมนเขาก็รู้สึกว่าชื่อนี้ก็ดีก็เลยเอามาเป็นเหมือนชื่อฮีโร่ในช่วงแรกๆนะครับก่อนที่ภายหลังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนฉายาหรือชื่อฮีโร่ของเขาว่า The Crawler หรือที่แปลว่าแบบสัตว์เลื้อยคลานเพราะว่ามันสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของเขาที่มันเลื้อยมันลื่นไถลคล้ายๆกับพวกจิ้งจกตุ๊กแกซึ่งมันดูไม่เท่เลยแต่สำหรับโคอิจิเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เหมาะกับเขาดีโคอิจิเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นคนดีของหมู่บ้านของเมืองจนวันหนึ่งเนี่ยเขาก็โดนนักเลงข้างถนนพวกอันธพาลทั่วไปมาหาเรื่องนะครับผมจนเขาเนี่ยได้เจอกับตัวละครหนึ่งที่มีชื่อว่านักเคิลดัสเตอร์หรือว่าตะลุงหมัดเหล็กซึ่งตะลุงคนนี้เนี่ยก็เป็นฮีโร่นอกกฎหมายแล้วที่สำคัญคือไม่มีอัตลักษณ์แต่ว่าตึงจัดเด็กสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นไอดอลข้างถนนโดยมี AKA ว่า Pop Step นะครับหรือก็คือเด็กสาวที่เขาเคยช่วยเอาไว้ในสมัยก่อนซึ่งทั้ง3คนเนี่ยก็เริ่มมารู้จักกันนะครับ Pop Step เนี่ยพยายามติดตามโคอิจิเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าโคอิจิเป็นใครเคยช่วยเขาเอาไว้แล้วก็ชื่นชอบโคอิจิเป็นการส่วนตัวส่วนนักเคิลเนี่ยก็ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็อยากได้พรรคพวกมาอยู่ในทีมของตัวเองนะครับก็เลยดึงโคอิจิมาแล้วก็สอนโคอิจิเป็นอาจารย์ให้กับโคอิจิและทั้ง3คนเนี่ยก็มาทำงานร่วมกันเป็นเหมือนทีมฮีโร่นอกกฎหมายซึ่งตอนแรกเนี่ยโคอิจิทำงานเป็นฮีโร่นอกกฎหมายเป็นเหมือนงานอดิเรกใช่ไหมทำแบบช่วยคนเก็บขยะตามเมืองต่างๆแต่ว่าการเข้ามาทำงานในครั้งนี้กับตะลุงหมัดเหล็กเนี่ยคืองานมันค่อนข้างมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าพวกเขากำลังตามหากลุ่มผู้ขายยาเสพติดที่เรียกว่าทิกเกอร์ซึ่งมันเป็นอาชญากรรมระดับที่พวกโปรฮีโร่เนี่ยต้องเข้ามาจัดการแล้วนะครับแต่ว่าพวกโคอิจิที่เป็นฮีโร่นอกกฎหมายเนี่ยก็เข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วยโคอิจิต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆอย่างเช่นการหาสมดุลระหว่างการเป็นฮีโร่นอกกฎหมายกับการเรียนการทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งหรือว่าการต่อสู้ทางศีลธรรมเพราะว่าเขาเนี่ยกำลังทำผิดกฎหมายอยู่แต่ว่าเขาทำผิดกฎหมายเพราะเขาอยากช่วยเหลือสังคมความมุ่งมั่นที่เขาอยากจะทำความดีแม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการเพราะว่าการที่จะสามารถทำตัวเป็นฮีโร่ได้ในโลกของ My Hero Academia เนี่ยคือต้องมีใบอนุญาตในการทำงานเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีใบอนุญาตในการทำงานอย่าว่าแต่ออกมาเป็นฮีโร่เลยแค่ใช้อัตลักษณ์ในที่สาธารณะเนี่ยก็คือผิดกฎหมายแล้วดังนั้นภาค spin-off Vigilante นะครับจึงได้ทำการสำรวจต้นกำเนิดของอุตสาหกรรมฮีโร่ผ่านตัวละครโคอิจินะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้อีกด้านหนึ่งว่าคนที่เขาไม่ได้มีใบอนุญาตในการเป็นฮีโร่แต่เขาก็อยากจะช่วยคนเนี่ยเขา ใช้ชีวิตกันยังไงทำงานกันยังไงและได้รับการยอมรับหรือเปล่าซึ่งโคอิจิเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นคนดีจัดนะครับบางมุมเนี่ยก็หลับตาให้ข้างหนึ่งนะครับผมอย่างเช่นตัวละครอย่างมาโกโตะที่เป็นน้องสาวของตำรวจสึกะอุจิก็ทำงานร่วมกับฮีโร่นอกกฎหมายอย่างโคอิจิแล้วบางทีพวกโคอิจิก็ได้รับการเคารพจากฮีโร่มืออาชีพนะครับแม้ว่าความเป็นจริงแล้วตามกฎหมายเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต่างจากพวก villain หรืออาชญากรรมเลยก็ตามส่วนบทสรุปตัวละครโคอิจินะครับก็คือหลังจากที่จบการต่อสู้กับ Number 6 ที่เมืองนารูฮาตะแล้วมันก็เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่มากๆมีความเสียหายจำนวนมากนะครับโคอิจิที่เป็นวิจิลันเต้ก็ถือว่าเป็นบุคคลผิดกฎหมายเขาเนี่ยก็เลยได้รับการช่วยเหลือจากกัปตันเซเลบริตี้และย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะครับเนื่องจากมีหนี้สินมหาศาลแล้วก็คดีความมากมายที่เขาไม่สามารถกลับไปยังประเทศญี่ปุ่นได้นะครับทำให้เขาต้องมาทำงานเป็นฮีโร่อยู่ที่อเมริกาสาเหตุที่โคอิจิอยู่ในอเมริกาได้แต่ว่ายังกลับไปญี่ปุ่นไม่ได้เนี่ยเพราะว่าในญี่ปุ่นก็เกิดการถกเถียงนะครับว่าสิ่งที่โคอิจิทำหรือที่เรียกว่าวิจิลันเต้เนี่ยมันเป็นฮีโร่หรือว่า villain กันแน่เพราะว่ามันเป็นเหมือนศาลเตี้ยนะครับเป็นการใช้อำนาจนอกกฎหมายแต่ถึงแม้โคอิจิจะอยู่ในญี่ปุ่นไม่ได้แต่เนื่องจากวิจิลันเต้หรือฮีโร่นอกกฎหมายเนี่ยมันมีรากฐานมาจากอเมริกาโคอิจิจึงสามารถอยู่ในสังคมอเมริกาได้และตรงนี้ก็เป็นการตอบคำถามด้วยนะครับว่าทำไมใน My Hero Academia ภาคหลักตอนที่เกิดสงครามครั้งสุดท้ายถึงไม่มีโคอิจิไปปรากฏตัวอยู่ที่นั่นคำตอบก็คือโคอิจิอยู่ที่อเมริกานั่นเองนะครับซึ่งในภาคหลักเนี่ยเราก็จะเห็นโคอิจิโผล่เป็น Easter egg เล็กๆตอนนั้นหลายคนเนี่ยก็ลุ้นนะครับว่าให้โคอิจิกลับมาญี่ปุ่นแล้วก็เข้าร่วมการต่อสู้ในสงครามครั้งสุดท้ายกับพวกเดกุแต่สุดท้ายโคอิจิก็ไม่ได้มีการปรากฏตัวออกมาแบบเป็นๆใน My Hero ภาคหลักต่อมาเรามาพูดถึงความสามารถหรืออัตลักษณ์ของโคอิจิกันนะครับผมซึ่งอัตลักษณ์ของโคอิจินะก็คือ Slide and Glide นะครับผมหรือว่าลื่นไถลแล้วก็ล่อนเหินเวหานะครับเป็นพลังพิเศษที่ทำให้โคอิจิเนี่ยสามารถไถลตัวไปตามพื้นผิวเรียบๆได้โดยการปล่อยเหมือนแบบแรงผลักออกมาจากฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถไถลตัวไปตามพื้นผนังต่างๆนะครับเขาสามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งเดินหน้าถอยหลังไปข้างซ้ายขวาอะไรแบบนี้ได้หมดเลยแล้วนอกจากนี้โคอิจินะยังสามารถไถลตัวขึ้นไปตามพวกตึกอาคารต่างๆได้ด้วยแต่ก็มีข้อแม้อยู่นะครับพลังของโคอิจิเนี่ยทำให้เขาต้องใช้แขนขาอย่างน้อย3อันที่แตะอยู่ตรงพื้นตลอดเวลาถ้าเกิดว่าหลุดออกมาเกินอย่างเช่นยกมือขึ้นสองข้างพลังเนี่ยก็จะหยุดการทำงานซึ่งนอกจากจะใช้ตรงฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรได้แล้วใช่ไหมในช่วงหลังเนี่ยเราก็มาเห็นว่าด้านหลังโคอิจิก็ปล่อยเป็นคลื่นไอสไลด์นี้ได้ด้วยเหมือนกันจากการเผชิญหน้าหลายครั้งกับคู่ต่อสู้โคอิจิก็เริ่มได้เรียนรู้ความสามารถของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าพลังนี้มันไม่ได้มีแค่ลื่นไถลไปอย่างเดียวโคอิจิเริ่มยิงคลื่นกระแทกออกมาจากฝ่ามือได้ แล้วในภายหลังเนี่ยโคอิจิก็เริ่มพัฒนาพลังของตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมแบบควบคุมคลื่นกระแทกที่มันออกมาจากฝ่ามือฝ่าเท้าของเขาเนี่ยครับจนทำให้เขาอะสามารถเหินเวหาหรือว่าล่อนตัวบินในระยะทางสั้นๆได้ด้วยโคอิจิมีความสามารถในการลอยตัวได้อย่างอิสระตั้งแต่ที่เขาเป็นทารกนะครับแม้กระทั่งก่อนที่เขาจะเดินได้เนี่ยเขาก็ลอยตัวแล้วนะครับแต่ทว่าเมื่อเขาโตมาเขาไม่รู้วิธีใช้พลังนี้เหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้นแม่ของเขาเนี่ยพยายามแบบตีเขาให้ลงมาไม่ให้ใช้พลังนี้นะครับเพราะกลัวว่าลูกเนี่ยจะลอยหายไปก็เลยทำให้เขาลืมวิธีการใช้พลังไปแต่ทว่าเมื่อโตมาเนี่ยเขาก็ค่อยๆเริ่มเรียนรู้การใช้พลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลอยตัวได้แม้ว่าความสูงที่เขาทำได้เนี่ยจะยังจำกัดอยู่มากแต่ทว่าเขาก็สามารถลอยตัวได้ชั่วคราวโดยการใช้พลังสนามแม่เหล็กของเขานั่นเองและในภายหลังก็ได้พัฒนาจากการลอยเฉยๆเนี่ยเป็นเหมือนการโผบินก็คือเป็นการเคลื่อนที่ตามที่ต้องการนะครับโดยการเหมือนกระโดดบนอากาศเพื่อให้ขับเคลื่อนไปทิศทางตามที่ต้องการซึ่งในช่วงแรกเนี่ยเขาจะเหมือนกระโดดได้แค่2ครั้งถ้าเกิดว่าเกิน2ครั้งขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนจะหยุดทำงานแล้วก็ตกสู่พื้นแต่ทว่าเมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็สามารถกระโดดได้หลายครั้งมากขึ้นแล้วก็บินได้ไกลมากขึ้นนั่นเองแล้วด้วยพลังเนี่ยนะครับในช่วงท้ายเนี่ยโคอิจิก็ได้เปลี่ยน AKA ของตัวเองหรือว่าชื่อฮีโร่นะครับผมจาก The Crawler กลายเป็น The Sky Cloud ซึ่งนี่ก็คือโปรไฟล์ตัวละครของโคอิจิไฮมาวาริผู้ที่เป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะลุกขึ้นมาทำเพื่อสังคมจนเข้าสู่วงการวิจิลันเต้หรือฮีโร่นอกกฎหมายก็ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรใน My Hero Academia Vigilante เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าอยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ